เราจะละชั่วได้เราก็ต้องอาศัยหลักศาสนาเป็นของอยู่ข้างหน้าเราเป็นคุณ เราปฏิบัติตามเส้นทางธรรมที่เป็นคุณนั้นไป ทานศีลเป็นธรรมะเป็นคุณเป็นเส้นทางคุณ คุณเนี่ยเป็นเส้นทางบุญเป็นทางมรรค เป็นทางเส้นทางขัดเกลากิเลสจิตใจนิสัยเรา นั้นเราเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเดินมาเราเดินปฏิบัติธรรมไปตามทางธรรมมันต้องเป็นบุญเพราะธรรมะเป็นเส้นทางมรรคเป็นเส้นทางคุณ เรียกธรรมคุณ ธรรมะเป็นเรื่องศาสนาเป็นมรรคเป็นข้อปฏิบัติไปสู่การละชั่วเราธรรมะจึงอยู่ข้างหน้าเราคือคุณ เราต้องทำดีละชั่วเป็นพุทธบูชาเพื่อเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์ใจเป็นคุณนี้เป็นต้น การทำดีของเราตามบัญญัติบัญญัติคือข้อธรรมที่เขาสอนเอาไว้บัญญัติคือสมมติบัญญัติ ธรรมะสมมติบัญญัติคือข้อธรรมศาสนาปฏิบัติตามไป เมื่อพวกเราปฏิบัติตามรูปแบบของพุทธศาสนาปฏิบูชาแล้วธรรมะเป็นข้อธรรมที่ในตำราเนี่ยนะที่เขากล่าวสอนไว้ในตำราเราต้องใช้เป็นมรรคเท่านั้นอย่าใช้เป็นเรื่องอัตตาคำว่าเป็นมรรคคือเป็นทางเดินไปสู่บุญไปสู่คุณไปสู่ธรรมอันประเสริฐต่อไป นั้นเวลาหลวงพ่อพูดธรรมะเนี่ย ธรรมะศึกษาตามข้อธรรมแล้วมันจะมีธรรมอีกตัวหนึ่ง ธรรมนี้เรียกว่าธรรมเหนือบัญญัติ ธรรมที่ไม่สามารถบัญญัติได้เพราะบัญญัติมันมาจากสังคายนา ธรรมะพระเจ้าบัญญัติไม่ได้เรียกธรรมคุณ นั้นธรรมใดที่เป็นบัญญัติแล้วเราเอาบัญญัติเนี่ยมานั่งเป็นธรรมะพุทธเจ้าแล้วก็มานั่งอวดตัวตนกันแล้วมานั่งถือดีอวดดีกันเส้นทางธรรมนี้ไม่ควรทำ เพราะไม่ใช่คุณเนี่ยศาสนาที่เกิดขึ้นในรูปแบบนิกายเขาเรียกทิฏฐิวิบัติกรรมวิบัติเพราะธรรมะจะเป็นธรรมคุณตลอดทางไม่เป็นอื่น ธรรมที่สูงสุดคือธรรมที่นอกบัญญัติ ฟังให้เป็นนะตรงนี้สำคัญมากนะ ธรรมเนี่ยมันอยู่เหนือบัญญัตินะไอ้ธรรมชาติธรรมที่เหนือบัญญัติก็ตัวจิต ตัวจิตนี่คือตัวสติกับสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะหลวงพ่อกล่าวไปแล้วเทศบ่อยมากแล้วพยายามทุกวันพยายามจะเทศตรงนี้ให้เราสนใจธรรมชาติธรรมตรงนี้เพราะธรรมนี่เป็นมรรคจิตเป็นมรรคจิตไปสู่การทำให้เราเนี่ย ไปสู่การละชั่วได้ดีที่สุดคือทำจิตผ่องแผ้วทำจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นความโศกความเศร้าเสียใจหรือหลุดพ้นเครื่องร้อยลัด ไอ้เครื่องร้อยลัดเรามันคืออุปาทานในจิตคือโมหะจิตเราที่หลงตัวเองสำคัญผิดว่าเราดีเพราะเรามีเราเป็นพระอรหันต์เราบรรลุธรรมเราตัดกิเลสแล้ว ถ้าจิตคุณไม่ผ่องแผ้วในจิตคุณเองมันรู้กันอยู่ ถ้าจิตคุณไม่ข้ามพ้นความโศกความเศร้าความพิลี้พิไรลำพึงลำพันไปได้จิตมันยังโหยหาอะไรอาวรณ์ยังหลงโลภอยู่ในอารมณ์ของมันอยู่จิตนี้ไม่เข้าถึงธรรมะที่อยู่เหนือบัญญัติได้ ธรรมะที่อยู่เหนือบัญญัตินั้นมันทำให้จิตของเราผ่องแผ้วจิตมันจะเกษม คำว่าจิตเกษมเนี่ยจิตเนี่ยมันจะไม่ถูกเครื่องร้อยลัดในตัวมันเองร้อยลัด คำว่าจิตมันจะไม่ถูกขันธ์ร้อยลัดขันมันมีวิญญาณขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์รูปขันธ์นามขันธ์เป็นตัวกรรมของเราร้อยลัดมันจะหลุดพ้นเครื่องร้อยลัดนี้จิตจึงเป็นจิตเกษมจิตนี้จะไม่ทุกข์กับขันธ์จิตจะไม่ทุกข์กับจิตตัวเองมันจิตที่อยู่เหนือเหตุผลแหละเพราะมาศึกษาธรรมเหนือบัญญัติ การศึกษาธรรมเพื่อให้ทุกข์มันเบาบางลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเขาเรียกละชั่ว เพราะความชั่วมันของเราคือโมหะจิตที่หลงอยู่นั่นแหละ หลงตัวเองค่ะหลงรูปรสกลิ่นเสียงตัวเองหลงผัสสะตัวเองหลงรูปนามนั่นแหละ รูปนามคือกรรมเป็นตัวเวทนา ไอเวทนาก็สุขเวทนาทุกขเวทนาไอเวทนากับเวทนาเนี่ยเราเนี่ยไปอยู่กับเวทนานี้เรายินดีในเวทนานี้มันจึงเป็นตัวทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะเวทนาเป็นของไม่เที่ยงแล้วเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในเวทนา ไอเวทนามันมาจากรูปกับนาม กายกับจิตกรรมกูคือกรรมฐานนั่นแหละตัวเวทนานั่นแหละ หลักธรรมเวทนาเนี่ยเป็นเรื่องรูปนามขันธ์ห้าหลักสติสัมยาเป็นตัวรู้เป็นตัวอุเบกขาเป็นตัววางเฉยในเวทนาเป็นตัวรู้ไอ้นี่เป็นธรรมบัญญัติที่มันมีอยู่ในปรมัตถภาวธรรมธรรมที่สังเกตให้ดีเนี่ยมันเป็นธรรมเหนือบัญญัติเพราะธรรมเนี่ยมันกล่าวในบัญญัติแต่ไม่ใช่บัญญัติเพราะมันเป็นตัวภาวะธรรมบัญญัติไม่ได้ต้องสังเกตเอาธรรมที่มันบัญญัติไม่ได้เนี่ยคือตัวรู้ในเวทนา ไอ้ตัวรู้เวทนาตัวสติสัมปชัญญะ ไอ้ตัวรู้ในนี่แหละเขาเรียกว่าตัวสังขารธรรมตัวธรรมะตัวรู้เนี่ยมันบัญญัติไม่ได้มันเป็นธรรมที่เหนือบัญญัติแต่เราต้องรู้ว่าธรรมะบัญญัติเขาสอนนี่เขาบอกเนี่ยเขาแนะนำเนี่ยเมื่อปฏิบัติไปแล้วเราต้องเข้าใจธรรมะปรมัตถภาวะมันทำให้เหนือบัญญัติธรรมที่เหนือบัญญัติเนี่ยเป็นตัวสภาวะปรมัตถธรรมเท่านั้นเอง ตรงนี้หลวงพ่อเรียกว่าตัวสัมปชัญญะรู้สึก ไอ้ตัวรู้สึกของสัมปชัญญะเนี่ยมันตัวรู้วางเฉยในตัวรู้ของมันมันรู้แล้วมันเฉยอยู่ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวสังขารธรรมกุศลจิตตัวธรรมภายในเขาคุณต้องใช้ศรัทธาคุณปัญญาคุณความเพียรคุณขันติคุณสัจจะคุณเป็นธาตุพระธรรมนี้